เฮ้ยไอ้หนุ่มเองอะแหละ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้ากดติดตามแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ ใครที่ไม่กดติดตาม วันนี้เดี๋ยวพี่จะเข้าไปหาในฝันนะจ๊ะ คนดีของพี่ เหลืองแน่กูวันนี้ ไทย Robux บริการเติม Robux ราคาถูกสุดคุ้มเริ่มตั้งแต่ rate 6แถมยังสามารถเติมที่ขั้นต่ำ1บาทได้ด้วยนะครับ สามารถไปใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิป มีแม้แต่ระบบ ID Pass ระบบแบบกรุ๊ปสามารถเลือกใช้บริการได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเด้อเฮ้ยเป็นเช้าที่ยุ่งยุ่งเหมือนทุกวันเลยนะ วันนี้นะ <laughs> แล้วใครมองหน้ากู มึงมองหน้ากูเหรอเฮ้ยเฮ้ย มึงทำอะไรอ่ะ นั่นเอาเลยครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่กับพี่เช่นเดิมนะครับ พี่โน Channel นะ วันนี้นะฮะเราอยู่กับ map เดิมเช่นเคยนะฮะ Shinobi Life 2 นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะพาคุณผู้ชมนะครับ มาดูเจ้าโหมดนะครับ แปลงร่างแต่ละอย่างเนี่ยว่ามันได้ยังไงนะครับ แล้ว drop ตรงไหนของเจ้า map บ้างนะครับ ว่าdrop เมืองไหนอะไรยังไงนั่นแหละนะครับง่ายๆ ส่วนถามว่าทำไมพี่ไม่ทำแบบว่าทำอาวุธทั้งหมดเลยอ่ะพี่อาวุธทั้งหมดแล้วก็คาถาทั้งหมดเลยครับพี่อยากจะแบบเป็นเซตแยกคลิปไปนะครับเผื่อจะได้แบบมีคนต้องการหาโหมดก็ต้อง search YouTube ว่าโหมดอะไรแบบนี้นะครับจะได้ไม่งงกันเนาะจริงๆพี่ทำแบบแต่ละเมืองไว้แล้วนะครับแต่กูไม่ลงนะเพราะว่ามันจะดูงงเกินไปนะครับวันนี้ก็เลยเราจะแยกสับๆกันนะครับก็คือเป็นโหมดแล้วก็คาถานะครับคาถาเนี่ยอาจจะลงตอนเย็นๆนะครับตอนเย็นๆจะลง2คลิปเลยนะครับคือโหมดกับคาถานะครับเพราะฉะนั้นอดใจรอนิดหนึ่งนะครับเอาละครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลหรือว่าเกี่ยวกับการรีวิว map นี้เนี่ยอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับไปเอาละฮะสำหรับโหมดแรกเนี่ยนั่นก็คือโหมดที่มีชื่อว่า 8 Inner Gate นะครับเป็นประตูที่8นะครับคือประตู 1-8 วิชาของไกกับลีนั่นเองนะครับจุดเกิดคือเมืองรีฟนะครับหรือว่าโคโนฮะนะฮะก็คือเมืองนี้นี่เองส่วนเวลาเกิดนะครับก็ดูกันเอาเองนะครับว่ามันเกิดเวลาไหนนะครับเอ้ยกูดูสักหน่อยก็แล้วกันเวลาเกิดนะครับก็คือ 3:30 นะครับแล้วก็เกิดโอกาสเกิดเนี่ยคือ 1/14 นะถือว่าค่อนข้างเกิดยากนิดนึงนะก็ยากอยู่นะครับไม่ได้ง่ายอะไรนะฮะ ให้เรามาทางโคโนฮะเลยนะครับเราวิ่งออกประตูนี้มานะพี่เชื่อว่าน่าจะไม่มีใครหลงโคโนฮะนะอันนี้เอาจริงๆถ้าหลงก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับโคโนฮะนี่น่าจะเป็นเมืองเริ่มต้นแล้วแหละนะนี่คือจุดของประตูนะครับคือตรงนี้เลยนะฮะนี่จุดประตูเนาะตรงนี้เลยครับมันจะ drop ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้เลยไม่ก็ตรงพุ่มหญ้านี่ครับกูจำไม่ค่อยได้ แต่เอาเป็นว่ามัน drop ตรงนี้แล้วกันนะครับง่ายๆนี่คือประตูทั้ง8นะครับเอาละครับต่อมาเนี่ยจะเป็นโหมดที่มีชื่อว่า Seven Heavenly Base นะครับก็คือ Beast the Base วะสักอย่างหนึ่งนะครับช่างมันตรงนี้จะเกิดที่เมืองทะเลทรายนะครับก็ teleport มาที่เมืองทะเลทรายเลยเนาะส่วนเวลาเกิดนะครับ 6:45 น.นะฮะแล้วก็โอกาสเกิด 1/11 อาจจะมีคนถามว่าพี่เวลามันดูยังไงครับมันดูจากตรงนี้เลยนะครับก็คือนี่คือเวลานะฮะจุดเกิดนะครับเวลาเราวางมันแล้วเนี่ยมันจะเกิดตรงนี้ใช่ไหมครับคุณผู้ชมให้เราหันหน้ามาทางนี้นะครับมันจะมีต้นไม้อยู่นะแล้วก็หันหน้าไปเลยครับไปขึ้นไปเลยฟบ ขึ้นไปได้เลยนะครับมันจะมีจุดจุดหนึ่งนะครับที่มัน drop อยู่นะตึ๊บขึ้นมาจบแน่มาถึงแล้วฟบ ยังไม่ถึงกูพูดเล่นนะครับมาทางนี้เลยฟึบจะเป็นสะพานนะครับสะพานตรงนี้เลยตรงกลางนะครับมันจะ drop เจ้า Seven Heavy อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะครับตรงนี้เลยนะสำหรับ เจ้าโหมด เนะนะครับนะอยู่ที่เมืองทะเลทรายตรงนี้เลยเอาละครับจุดต่อมาเนี่ยก็คือจุดที่มีชื่อว่าForest of Death นะครับเป็นป่าแห่งความตายนะฮะซึ่ง drop เป็นอักขระต้องสาปนะครับ Sea of Heaven นะครับนี่เลยอักขระต้องสาปเนาะเกิดตอน 2:15 น.ครับโอกาสเกิด 1/15 ครับเอาเลยครับจะมีหลายคนงงนะครับว่า Forest of Death นี่ไปยังไงนะครับอันดับแรกเนี่ยให้คุณผู้ชมนะครับมาหน้าเข้าเกมก่อนนะครับเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในหน้าวาร์ปนะครับมันอยู่ในหน้าเข้าเกมตอนเริ่มเกมเว้ยกด play ไปเลยนะครับมันจะเป็นแผนที่นะครับและนี่คือจุดที่ Forest of Death อยู่นะครับนี่คือจุดที่ Forest of Death อยู่นะเห็นไหมนี่ครับก็จะเป็นจุดนะครับจากนั้นนะครับเมื่อเรารู้จุดแล้วเนี่ยกดคลิกตรงต้นไม้ตรงนี้1ทีครับแล้วกดวาร์ปครับไปที่ Forest of Death ปุ๊บ นี่ครับมันก็จะ teleport มาตรง Forest of Death นะครับจากนั้นก็รอสักครู่นะครับให้มันโหลด map Forest of Death เสร็จก่อนนะครับเอาเลยฮะในเมื่อมันโหลด map Forest of Death เสร็จแล้วเนี่ยเราจะมาเกิดตรงทางด้านเนยนะครับให้เรานะครับเดินตามพี่มาเลยนะครับอาจจะดูหลงๆนิดนึงนะเพราะว่า พี่ก็เพิ่งมาครั้งแรกเมื่อกี้เหมือนกันนะครับเพราะว่ากูเพิ่งรู้จุดเนาะ Forest of Death เนี่ยหามาตั้งนานนะครับเพิ่งรู้ว่ามันเข้าทางนี้เข้าใจไหมอะไรแบบนั้นนะครับให้เรานะครับเดินมาทางพี่เลยนะครับเดินตามพี่มาเลยเนาะไปฟบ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  จุดอักขระต้องสาบกูอยู่ไหนปะหาแป๊บนึงนี่ครับมันจะเป็น สะพานแบบนี้ฮะที่มีเขาเรียกอะไรอะประตูสีแดงใช่ไหม <laughs> ไม่รู้นะครับจำไม่ได้มันคืออะไรนะครับอ่ะตรงนี้คือจุดที่อักขระต้องสาบ drop นะครับจะ drop ตรงนี้เลย right here ตรงนี้เลยนะครับนี่อักขระต้องสาบจะ drop ตรงนี้นะครับนี่ เอาเลยครับจุดต่อมานี่ก็คือจุดโหมด lighting นะครับนี่เลยว่าใครมันตีกันตรงนี้วะเนี่ยโอ้โหตีกันเยอะเหลือเกินนะครับไปตีที่อื่นไป ขยับอ้าวเลเวลเขาน้อยนะครับโอเคไม่เป็นไร เอาละครับจุดนี้คือเป็นจุด lighting นะครับคุณผู้ชมซึ่ง จุดเกิดนะครับจุด lighting เนี่ยจะอยู่ที่เมืองCloud นะครับเมืองก้อนเมฆนะฮะเวลาเกิด 7:35 น.แล้วก็โอกาสเกิด 1/25 ครับโหมดนี้เนี่ยคือเป็นโหมดที่เรียกได้ว่าเป็นโหมดต้นๆของเกมนี้ครับมันบวกเยอะมากเลยเว้ยมาที่เมืองนี้นะครับก็พี่จะเกิดตรงนี้นะฮะจากนั้นก็วิ่งมาทางด้านนี้เลยครับไปฟึบสำหรับใครที่ไม่เกิดตรงพี่นะครับก็ฆ่าตัวตายพยายามให้มันเกิดตรงพี่นะหรือไม่ก็ ลองสำรวจเมืองดูนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไปมุมสูงให้ดูด้วยโอ้ย ขึ้นมามุมสูงนะครับเดี๋ยวดูนะครับเป็นยังไงกูจะพูดเยอะไปแล้ว นี่ครับจะเป็นจุดเมืองมุมสูงนะจากนั้นเนี่ยให้วิ่งมาทางด้านนี้นะครับนี่เลยปึ๊บดูตามคลิปเลยนะพี่ไม่ตัดต่อนะครับตัดต่อน้อยมากตรงนี้นะครับปึ๊บแล้วก็วิ่งข้ามสะพานมาเลยครับจะเป็นจุด drop เจ้า Lighting นะครับตรงนี้เลยนะเป็นโหมดสายฟ้าที่เก่งที่สุดแทบจะในเป็นโหมดสายฟ้าที่เก่งที่สุดแทบจะในเกมแล้วนะครับตรงนี้เลยนี่ตรงนี้เลยนะเอาละครับต่อมาเนี่ยจะเป็นโหมดเซียนกบนะฮะเกิดที่เมืองโคโนฮะเลยนะครับเวลาเกิด 2:45 ครับโอกาสเกิด 1/25 นะครับไปนี่คือโคโนฮะนะครับน่าจะไม่มีใครหลงโคโนฮะนะครับอย่างที่ บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับน่าจะไม่หลงแหละนะฮะ วิ่งมาด้านนี้เลยเราจะไปกันเลยนะครับแบบรวดเร็วเลยนะอาจจะมีการเร่ง speed นิดนึงนะสำหรับคลิปนี้ แต่ได้รวดเร็วนะครับจะได้ไม่น่าเบื่อสำหรับใครที่รอโหมดอื่นอยู่ฟึบไปฟึบนี่ข้ามกำแพงมาเลยครับเนี่ยให้เราข้ามเจ้ากำแพงนี้ไปนะครับก็น่าจะเห็นแล้วนะครับน่าจะใช่ละมั้งไม่รู้จำไม่ได้ กูจำไม่ได้อ่ะนี่ครับข้ามกำแพงจะเห็นเลยนะครับว่านี่เป็นจุดที่ naruto เอาไว้ฝึกโหมดเซียนนะครับนี่เลยนะที่คนนะฮะฟึบ ลงมาด้านล่างครับจากนั้นเนี่ยให้เราเลี้ยวไปทางขวานะครับนี่เลยฟึบนี่ครับโหมดเซียนจะ drop ตรงนี้เลยนะครับอันนี้เป็นหลุมศพหรืออะไรวะเนี่ยนี่ครับสำหรับโหมดเซียน drop ตรงนี้นะครับเอาละครับต่อมานี่ก็คือโหมด Thunder Seal นะครับ drop ที่ Training Ground นะครับโอกาสเกิด 1/16 เกิดตอน 2:45 นะครับส่วนวิธีไป Training Ground นะครับอยู่ตรงนี้เลยนะฮะนี่คือ Training Ground นะครับให้วาร์ปไปได้เลยโอเคครับก็เดี๋ยวเราวาร์ปไปสักครู่หนึ่งโอเคครับตอนนี้เนี่ยเราวาร์ปมาที่ Training Ground เรียบร้อยนะครับให้คุณผู้ชมนะครับแป๊บหนึ่งกูเปิดเสียงก่อน ให้คุณผู้ชมนะครับวิ่งมาทางด้านที่พี่กำลังจะวิ่งไปต่อไปนี้นะครับเดี๋ยวกูเปิดโหมดแป๊บหนึ่งปึ๊บ โอเคครับก็วิ่งตามมาได้เลยครับมันจะอยู่ตรงหินตรงด้านหน้าพี่เลยนะครับง่ายๆเลยนะมันจะอยู่แบบบริเวณรอบๆนี้นะครับไม่ก็บนหินนะพี่ก็จำไม่ได้นะครับแต่ว่าน่าจะอยู่ตรงหินตรงนี้เลยนะครับง่ายๆเลย แม่ง drop อยู่ตรงนี้นะครับนั่นแหละส่วนที่เหลือก็คือเกิดหรือไม่เกิดแค่นั้นเองจริงๆแล้วนะครับมันไม่แน่ใจนะครับจริงๆมันอยู่ตรงนี้จุดหนึ่งนะครับแล้วก็ทางด้านโน้นนะครับอีกจุดหนึ่งอันนี้คือพี่ไม่แน่ใจนะว่ามันเกิด2จุดหรือเปล่านะครับกูไปดูคลิปฝรั่งมาอีกทีหนึ่งนะเขาบอกว่ามัน drop ตรงนี้นะครับไม่ก็ตรงนี้นะก็ง่ายๆเลยนะครับมาลองมาหากันดูนะครับสำหรับจุดนะส่วนตัวคิดว่าน่าจะ drop ตรงนี้นะครับอันนี้นะตรงนี้เลยตรงนี้เลยนะครับก็ลองมาหากันดูนะครับกูไม่แน่ใจนะเลยบอก2จุดคือมันไม่แน่ใจอ่ะถ้าจะบอกจุดเดียวมันก็ยังไงอยู่นะครับก็เลยเอามาบอกกัน2จุดกลัวผิดพลาดนะครับ เอาละครับต่อมาจะเป็นของชิ้นสุดท้ายนะครับที่มีชื่อว่า Demon Hunter นะครับ drop ที่เมืองมิชนะครับให้วาร์ปมาที่มิชได้เลยนะไหนวะอันนี้นะครับนี่คือเมืองมิชนะครับ โอกาสเกิด 1/8 เกิดตอน 2:45 น.นะในเมื่อเราว้ามามิสแล้วเนี่ยก็ให้วิ่งตามพี่มาเลยนะครับกูลืมเปิด <laughs> กูลืมเปิดโหมดอีกแล้วนะครับไป เดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะครับเราจะ test โหมด Lightning ให้ดูด้วยนะครับคือโหมด Lightning เนี่ยก็คือโหมดที่เก่งที่สุดในณตอนนี้นะครับคือมันบวก stat เยอะมากเอาจริงๆมันน่าจะเก่งที่สุดแล้วมั้งครับอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะแต่คิดว่าน่าจะเก่งที่สุดแล้วนะครับ ให้วิ่งตามมาเลยครับมันจะเป็นรูซอกๆตรงนี้ครับจะมีซากโบราณสถานนะครับแล้วก็มันจะ drop อยู่ตรงแท่นตรงนี้เลยครับสำหรับโหมด Hunter นะครับ Hunter นะ Demon Hunter drop ตรงนี้เลยง่ายๆนะนั่นแหละครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมวิธีการต่อสู้กันดีกว่านะครับสำหรับโหมดสายฟ้านะครับไปเดี๋ยวรีวิวให้ดูเนาะเอาละครับคุณผู้ชมครับต่อมาเนี่ยเราจะให้โหมดสายฟ้านะครับเป็นรหัสที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มพวกพี่แล้วนะครับนี่คือรหัสของเจ้า บาสนั่นเองนะครับในคลิปสัตว์หางน่าจะจำมันได้นะครับไอ้นี่เลยนะครับที่ตัวกูจ้ำในคลิปนั้นประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราจะให้น้องๆทั้งหมดนะครับเดี๋ยวไอ้นี่โหมดเซียน naruto มาไงวะเนี่ยโอ้ชุดดูปลอมมากแฮะเหมือนชุดแม่งดูปลอมมากครับคุณผู้ชมดูแม่งยับยับด้วยแปลงร่างเลยทุกคนพร้อมแล้วพร้อมแล้ว นี่คือเหล่าเลเวล1,003คนนะครับโอ้โห โอ้โหเปิดก่อนได้เปรียบ <laughs> เปิดก่อนได้เปรียบมาดิ มา เอาเลยครับจังหวะนี้ มาดิ <laughs> เปิดก่อนได้เปรียบอ่ะ มาดิมาดิไปไหนเราวะไปไหนไม่รู้อุ๊ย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  ว่าไงมามันอยู่ไหนวะ เราแอบชาร์จครับเราแอบชาร์จ เฮ้ยว่าไงหวัดดีหวัดดีหวัดดีสัตว์หางอ เอาดาวกระจายวงจักรไปกิน โดนไหมไม่โดนแม่โดนไม่โดนด้วยกูไปละโอ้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 วิ่งวิ่งวิ่งนะเอวิ่งปี๊บอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันตามอ่ะมันเอาเรื่อง หวัดดีครับลาวาไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันหลบโอ้ หลบลาวากูได้ด้วยยังเอาเลย กูว่าพี่ว่าน่าจะมีสิทธิ์แพ้นะครับดูจากสภาพแล้วโอ้โหลุมกันขนาดนี้โอ้โหโอ้เกินอันนี้เกินไป เอาเบล400ก่อน จุบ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  เอากูติดอะไรเนี่ยเอากูติดอะไรเนี่ย โอเคเดี๋ยวตั้งใจเล่นนะครับจังหวะนี้ กินยากินยา ไปเลยนี่นะวิวปุง โอ้มึน อุ้ยตอนนี้โดนจับอยู่นะครับแต่ว่าปล่อยลาวาไม่ทันกันไม่อยู่เรากันมันไม่อยู่ โอ้โหแม่งสุดยอดเลยว่ะ โอ้โอ้กูจะชนะยังไงเนี่ย ดูโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้น่าจะแพ้นะครับคุณผู้ชมจังหวะนี้ โอเคกูยอมแพ้ โอ้ยกูแพ้แล้วเกิน นี่จะทุบแม่งเลยมา สู้จนนัดวินาทีสุดท้ายไปเลย โอ้ยโอ้โอ้โอเคเรียบร้อย เรียบร้อยนะครับจังหวะนี้ก็ แพ้นะครับสำหรับคลิปนี้ สอนให้รู้ว่าแม้แต่ Lighting Mode ก็สู้ 3v1 ไม่ได้ครับขอบคุณครับไปแล้วครับบาย